ไปกันที่จังหวัดสตูลนะครับ โดยทางศรชลสตูลครับสร้างการรับรู้ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับ เพื่อขับเคลื่อนการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้เกิดความยั่งยืนครับ ที่เพนทิพย์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ นาวาเอกแสนไทยบัวเนียม รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูล เปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ในพื้นที่จังหวัดสตูลให้กับเยาวชน ขับเคลื่อนการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้เกิดความยั่งยืนครับ และเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ พร้อมปลูกจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งรวมถึงป่าชายเลนครับ
กิจกรรมนะคะก็มีการเยี่ยมชมศึกษาทรัพยากรป่าชายเลนตำมะลัง การเก็บขยะชายทะเล การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและการปลูกป่าชายเลน โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูลจำนวน 50 คนเข้าร่วมค่ะ